แชงค์ชายผู้เคยทิ้งโอกาสใหญ่ที่สุดในชีวิตเพื่อรอวันนี้วันที่เทพนิกะนั้นปรากฏตัว จุดเชื่อมโยงที่เขานั้นเฝ้ารอมาอย่างยาวนานเพื่อล่าวันพีชในวันนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับชายมือหนึ่งพอเหลือมือเดียวนะครับและชายผู้ที่มีแต่ไปทุกหนทุกแห่งอย่างผมแดงแชงคูดนั้นนะครับก็พี่แกเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยมีโอกาสละกันนะครับจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลมาแล้วนะครับก็คือพี่แกนั้นเนี่ยสามารถไปได้เลยแต่ในตอนนั้นนะครับด้วยความรักเพื่อนสุดๆเลยอย่างบากี้คือบากี้ป่วยหนักนะครับแชงก็เลยอาสาตนนะครับว่าเออเดี๋ยวหนูจะเป็นพยาบาลเองค่ะนะครับก็คือเฝ้าดูแลนะครับในตัวของบากี้อย่างดิบดีนะครับจึงทำให้เขานั้นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นการเสียโอกาสครั้งใหญ่หลวงสุดๆเลยของชีวิตนะครับของผมแดงแชงคูนะครับถึงแม้ว่าเราจะมาทราบภายหลังเลยครับว่าการไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแต่ถ้าหากแชงค์นั้นได้ไปที่นั่นสักครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะทำให้เขานั้นนะครับรุ่งรู้หรือมีโอกาสเข้าใกล้นะครับสมบัติวันพีชมากยิ่งขึ้นนะครับในวันนี้แต่โอเคก็ไม่เป็นไรเนาะไปก่อนไปหลังนะครับในท้ายที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็คงมีโอกาสนี่แหละที่จะได้ไปประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนะครับดูเหมือนว่านะครับผมแดงแชงคูดนั้นเนี่ยเขาจะมีบางสิ่งบางอย่างละกันที่เขาเฝ้ารออยู่และท้ายที่สุดเขานั้นนะครับก็พร้อมจะล่าสมบัติล้ำค่าวันพีชในตอนนี้หลังจากการปรากฏตัวขึ้นของลูฟี่ร่างเทพนิกะก็คือจริงๆมันปรากฏอยู่แล้วแหละแต่อันนี้ก็คือเมื่อเกียร์ห้าตื่นขึ้นร่างเทพนิกานั้นก็ปรากฏตัวนะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับหรือนี่เป็นสิ่งที่แชงค์เฝ้ารอและเขานั้นนะครับรอจังหวะนี้รอโอกาสนี้มาอย่างยาวนานแล้ววันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันก่อนอื่นเลยนะครับมันมีเนื้อเรื่องนะครับในหลายช่วงเลยล่ะของวันพีชนะครับที่ถ้าแบบว่าถ้าใครดูนะครับพอแต๋วแตกเนี่ยแบบว่าหล่อนมีพิรุษนะอีแชงค์นะครับเพราะว่าแชงค์นั้นเนี่ยมีหลายช็อตมีหลายจังหวะเหมือนกันนะครับที่เขานั้นเนี่ยเฝ้ารอนะครับณช่วงเวลานี้เลยการปรากฏตัวขึ้นของเทพนิกะย้อนกลับไปเหตุการณ์แรกเพิ่งมีการเฉลยไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับกับเหตุการณ์ที่นะครับหลังจากที่ราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นั้นเสียชีวิตคือมันมีการเปิดเผยแหละครับว่าเดิมทีแล้วเนี่ยบากี้นั้นนะครับก็จะร่วมมือกับแชงค์นะครับโดยแบบว่ายกย่องเลยให้แชงค์นั้นนะครับเป็นผู้นำเลยเพราะบากี้ในตอนนั้นก็นับถือในตัวของแชงค์คิดว่าไอ้หนุ่มคนนี้แหละเพื่อนของฉันเนี่ยมันเจ๋งมากๆเลยจะต้องคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแน่นอนในอนาคตนะครับก็เลยบอกแชงค์แหละครับตอนที่ว่าราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์กัปตันของตัวเองนั้นเสียชีวิตลงไปว่าเราไปล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชกันเถอะนะครับซึ่งแชงค์นั้นก็ปฏิเสธบอกว่าเขานั้นจะไม่ล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชในตอนนี้เป็นอันขาดนะครับก็เลยเกิดการผิดใจกันนะครับต่างคนต่างพูดไม่ออกนะครับได้แต่มองตาเท่านั้นนะครับของทั้งสองคนเนี่ยคือทั้งสองคนก็เลยเกิดเรื่องบาดหมางกันจริงๆจะบอกว่าทั้งสองคนก็ไกลอยู่นะก็มีแค่บากี้นี่แหละที่ไปบาดหมางในตัวของแชงค์นะครับและผิดหวังในตัวของแชงค์สุดๆเลยนะครับจนทำให้เป็นที่มาที่ไปที่ทำให้บากี้ในตอนนี้เมื่อรู้ว่าแชงค์ประกาศว่าจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแล้วนะแจ๊ะนะครับพี่แกนั้นก็เลยของขึ้นสุดๆเลยและตั้งตนนะครับว่าฉันจะเป็นคนคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชด้วยเช่นกันในฐานะจักรพรรดิคนใหม่ มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยละกันว่าเฮ้ยทำไมแชงค์นั้นถึงเลือกนะครับเวลาในตอนนี้เวลานะครับที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีเลยนะครับในการที่เขานั้นนะครับจะประกาศตนหรือต้องการจะล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซซึ่งมันไปนะครับก็ไปโชเดะกันเลยนะครับก็คือไปเป๊ะๆกันเลยกับการที่แชงค์นั้นนะครับเป็นคนเคลื่อนไหวนะครับโลกวันพีซตลอดเวลาจากการที่เขานั้นเป็นคนแย่งชิงนะครับพลังผลโกมุโกมุคือตอนนั้นเรารู้ว่าเป็นโกมุโกมุนะก็คือแย่งชิงไอ้พลังผลปีศาจนี้มานะครับจากฝั่งฮุสฮูฮุสฮูยังพูดเลยแหละครับว่าทำไมเนี่ยไอ้กลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นต้องมาแย่งชิงไอ้พลังผลปีศาจกระจอกงองง่อยกากๆแบบนี้ด้วยมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะซึ่งในภายหลังนะครับพลังผลปีศาจนี้เนี่ยพี่ฟี่ของเรานั้นนะครับก็หิวนะครับด้วยความโกรธนะครับก็เลยกินพลังผลปีศาจนั้นไปนะครับเล่นเอาแชงค์นั้นเหวอเลยนะครับและหลังจากนั้นแชงค์นะครับก็ฝากอนาคตหลายสิ่งหลายๆอย่างเลยนะครับไว้กับในตัวของลูฟี่ยอมสละแขนข้างหนึ่งของตนเองนะครับและมองว่าลูฟี่นั้นมีความคล้ายคลึงกับตันของตนเองอย่างโรเจอร์มากๆเลยนะครับก็เลยทำให้หลังจากนั้นแชงค์ก็เลยฝากความหวังไว้ที่เขาซึ่งอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะครับว่าทำไมแชงค์นั้นต้องฝากความหวังไว้ที่ลูฟี่ด้วยก็อาจจะเป็นเพราะว่าลูฟี่นั้นนะครับดันไปกินพลังผลปีศาจนี้ไงนะครับเพราะบางทีแล้วแชงค์นั้นอาจจะรู้ตำนานก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็ได้ว่าพลังผลปีศาจนิกะนั้นนะครับเป็นพลังผลปีศาจที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นหวาดกลัวเป็นพลังผลปีศาจที่เคยสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกใบนี้มาแล้วนะครับโดยจอยบอยนั้นเป็นคนที่เคยกินมาก่อนนะครับจึงทำให้หลังจากนั้นนะครับตอนที่ลูฟี่เริ่มเป็นโจรสลัดแล้วนะครับแชงค์ก็เคลื่อนไหวตนมาโดยตลอดเลยและมาช่วยเหลือลูฟี่นะครับในมหาสงครามมารินฟอร์ดซึ่งอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่สำคัญด้วยเช่นกันนะครับว่าแชงค์นั้นอาจจะเฝ้ารอก็ได้ใครสักคนหนึ่งนะครับหรือว่าลูฟี่นี่แหละที่จะทำให้พลังผลปีศาจเทพนิกานี้ตื่นขึ้นซึ่งในท้ายที่สุดแล้วลูฟี่ก็สามารถทำให้มันตื่นขึ้นได้ซึ่งหลังจากนั้นนะครับถ้าใครได้ดูอนิเมะนะครับล่าสุดเลยนะครับไม่นานนี้นะครับหรือได้อ่านมังงะก็จะเห็นนะครับหลังจากจบภาควาโนะใบค่าหัวของลูฟี่นั้นนะครับที่ สามพัน ล้านเบรีนะครับจะเห็นว่าใบค่าหัวของเขานั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนรูปลูฟี่แล้วเป็นลูฟี่ร่างเกียร์ห้านะครับเมื่อแชงค์เห็นนะครับแชงค์เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้ตกใจอะไรมากมายแต่ feel แบบว่าอ๋อเป็นแบบนี้เองเหรอไอ้ร่างดีนะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญว่าแชงค์นั้นนะครับอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีนะเทพนิกาที่ตื่นขึ้นและเมื่อเห็นนะครับก็อ๋อเลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้ร่างเทพนิกาซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญว่าแชงค์ก็เลยตัดสินใจจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพราะอาจจะรู้แหละครับว่าเงื่อนไขของเทพนิกานั้นเนี่ยได้ทำการปลุกขึ้นมาแล้วและมันไปเชื่อมโยงกันกับตอนนะครับที่ไม่นานมานี้นะครับกับการที่ลูฟี่ร่างเทพนิกาตื่นขึ้นเสียงหัวใจนั้นนะครับก็คือมันดังใช่ไหมทำให้นะครับหุ่นยนต์โบราณที่หลับไหลอยู่ที่เอ็กเคนั้นได้ตื่นขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญว่าไอ้พลังเทพนิกาของลูฟี่นั้นอาจจะเป็นพลังที่มีจุดเชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานนะครับของไอ้หุ่นยนต์โบราณนั่นแหละสามารถปลุกหุ่นยนต์โบราณมาได้ซึ่งมันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่สำคัญก็ได้เงื่อนไขนะครับที่โรเจอร์นั้นยังขาดอยู่ในช่วงท้ายคืออาจจะต้องไปก่อนสุดท้ายและลาฟเทลและอาจจะต้องใช้พลังอันนี้หรือเปล่านะครับในการปลุกนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ลาฟเทลเพื่อเป็นตัวนำทางให้ไปเกาะสุดท้ายจริงๆให้ได้นะครับเกาะที่ว่ากันว่ามีสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชอยู่และนี่อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญว่าทำไมการแชงนั้นถึงเดิมพันไว้ในตัวของลูฟี่ไว้มากขนาดนั้น ผมไม่ได้หมายความว่าแชงค์จะเลวนะเดี๋ยวไปตัดหน้าลูฟี่นะครับต้องการหลอกหรือใช้ผลประโยชน์จากลูฟี่แต่เพียงแค่ว่าแชงค์นั้นนะครับอาจจะรู้นะครับหรือแชงค์อาจจะเป็นคนที่สนับสนุนลูฟี่ก็เป็นไปได้นะครับแชงค์น่าจะประกาศว่าฉันจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชก็จริงแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าหากแชงค์เป็นคนดีนะครับพี่แกนั้นอาจจะเป็นคนเสียสละละกันเพื่อให้ลูฟี่นั้นไปสุดทางในด้านนี้นะครับและแน่นอนว่าทำไมแชงค์ต้องทำแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะความหวังของเขาก็ได้เพราะล่าสุดเหมือนมีการเฉลยไปนั่นแหละครับก็เฉลยนั่นแหละว่าแชงค์นั้นเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าบางทีแล้วการจะโค่นล้มเผ่ามังกรฟ้าหรือทำลายระบบที่มันเลวระยำของเผ่ามังกรฟ้าได้นั้นแชงค์อาจจะรู้แหละครับว่าก็ต้องยืมมือในตัวของลูฟี่นะครับกับการเป็นเทพนิกาการไปคว้าสมบัติล้ำค่าวันสุดท้ายนะครับอย่างวันพีชอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับหรือการปลุกอาณาจักรโบราณก็ได้จะเป็นตัวแปรที่สำคัญในการโค่นล้มฝั่งเผ่ามังกรฟ้าหรือฝั่งรัฐบาลโลกนะครับเลยทำให้นะครับอันนี้แหละเป็นตัวแปรที่สำคัญแน่นอนนะครับซึ่งไอเหตุผลที่ผมไล่เรียงมาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมันมีเค้าสูงเลยนะครับว่าทำไมการแชงนั้นนะครับถึงเลือกณเวลานี้ไม่เลือกนะครับตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนไม่งั้นมันคงไม่ผิดใจกับบากี้นะตั้งแต่ตอนนั้นคิดดูนะถ้าปัจจุบันนี้บากี้นั้นนะครับได้ออกเดินทางกับแชงอยู่มันก็คงเป็นอะไรที่สนุกละฮานะมีการเถียงกันนะครับบากี้คงเป็นรองกัปตันแชงคงเป็นกัปตันนะครับคงเกิดการเถียงกันบากี้ก็คงไม่ฟังนะครับบากี้ของเรานั้นอาจจะเก่งขึ้นกว่าเดิมก็ได้ใครจะไปรู้และทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าเหตุผลใดกันแน่แชงที่จะตัดสินใจนะครับในการคว้าสมบัติล้ำค่าวันพีชในตอนนี้และแชงนั้นนะครับต้องการผลประโยชน์นะครับจากลูฟี่ร่างเทพนิกะหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วต่อให้ยังไงก็แล้วแต่นะครับเรื่องราวนะครับว่าทำไมแชงถึงชิงพลังผลปีศาจนี้มาเหตุผลและกันหมายถึงว่าเหตุผลนะครับเพราะมันยังไม่เฉลยไงและไอ้พลังผลปีศาจนี้ไปอยู่ในตัวของลูฟี่ความรู้สึกที่แท้จริงของแชงนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับก็คงจะมีการเฉลยนะครับอีกไม่นานนี้แน่นอนก็หวังทุกคนนั้นจะเฝ้ารอและการการเฉลยครั้งนี้นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับอ่ะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดความมันความสนุกเหล่านี้